คือวันนี้วันที่สิบสามเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่เดิมมันก็เป็นวันสุดท้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกให้เลขาธิการสภา เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องส่ง บันทึกและรายงานการประชุมครั้งที่ห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ต้องถึงวันนี้เพราะศาลรัฐธรรมนูญส่งไปตั้งแต่วันแรกๆเลย
อืม
ได้รับเอกสารปั๊บว่าขอให้ส่งเอกสารปุ๊บรุ่งขึ้นส่งเลย
ค่ะ
เป็นรายงานการประชุม ของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ที่ครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งคือรับรองการประชุม ครั้งที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงครั้งที่ห้าร้อย แล้วครั้งที่ห้าร้อยที่เอกสาร ถูกปล่อยออกมาเป็นชิ้นแรกอะที่มีอาจารย์มีชัยอาจารย์สุพจน์ไข่มุก เถียงไม่ใช่เถียงอะ ถามกันเรื่องปมแปดปี แล้วก็ฝ่ายค้านฝ่ายไม่เอาลุงตู่เอามาขยายว่าเห็นไหมมีชัยสุพจน์พูดอย่างนี้เลยว่าแปดปีต้องนับ จากปีห้าเจ็ด แต่ต่อมาก็มีการแก้กันนะครับอาจารย์สุพจน์ก็บอกไม่ใช่ ไม่ได้พูดอย่างนั้นแล้วก็ความเข้าใจของตนเนี่ยคือยืนยันว่าแปดปีนั้นต้องนับจากปี สองห้าหกสองต้องนับจากการเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ คือนายกที่มีการโปรดเกล้าเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนปีหกสอง ดังนั้นจะไปจอดป้ายโน่นถ้าลุงตู่ไปต่อจอดป้ายเอาปีเจ็ดสิบ อันนี้แหละครับ มันก็อือฮาเราไม่เล่าซ้ำตรงนี้นะครับ
อืม
แต่วันก่อนเราให้ดูเอกสารของอาจารย์มีชัยแล้ว รวมทั้ง ได้พูดถึง ได้พูดถึงเอกสารคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับ ต่อ ชี้แจงในเรื่องแปดปีนะส่งที่ส่งศาลส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะ ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้ว แปดข้อวันนั้นเราให้ดูแล้ว แต่มันมีอยู่ข้อสองนะครับท่านผู้ชม ข้อสองของไฮไลท์ในการชี้แจงนั้นนี่ เอกสารของพลเอกประยุทธ์บอกว่า ได้มีการศึกษาของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ ที่ตั้งขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปีหกห้า ได้สรุปแล้ว ว่าแปดปีนั้นต้องนับจาก แปดปีของการดำรงตำแหน่งต้องไม่นับจากปีห้าเจ็ด
อืม
แต่ก็ไม่ได้ชี้ว่านับจากไหนนะ
ค่ะ นับของวันไหน
อ่าคุณไทย
วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือวันหลังการเลือกตั้ง
เอาเอากราฟิกขึ้นมาหน่อย กราฟิกที่
เป็นแปดข้อนะคะ
ไม่ใช่แปดข้อที่เป็นไฮไลท์อ่ะ อ่า
ก็อันนั้นแหละเป็นไฮไลท์ที่คุณสำราญย่อมาจากหน้านะเรืออยู่แบบ
ไม่ใช่เป็นเป็นอีกอันหนึ่งที่ผม ผมส่งให้กราฟิกไปอ่ะ
อืมอ๋อล่าสุดนะคะ
อืม จะอ่านให้ฟังในผลศึกษาของกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ นี่คุณปูนา
ค่ะ
นี่นะ มีไว้เมื่ออันนี้แหละครับอันนี้แหละคือข้อสรุปสำคัญช่วงหนึ่ง ของ ผลศึกษาของคณะกรรมการกฤษฎีกาพิเศษที่ตั้งขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม ศึกษาเสร็จเดือนกุมภาพันธ์นะ กรรมการนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีหกห้านะปีนี้คุณปูนา
ใช่ค่ะ
แล้วมาศึกษาเรื่องแปดปีเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ก็เพราะฝ่ายค้านตอนอภิปรายถล่มลุงตู่จำได้ไหม
ใช
ฝ่าย่ค้านเขาหมายมั่นปั้นมือว่า คือคุณสุทินคลังแสงหยอดเอาไว้ แล้วเรื่องแปดปีนะท่านประธาน ฝ่ายค้านจะจับเรื่องนี้เตรียมตัวไว้ให้ดี พูดประมาณนี้ รัฐบาลเขาไม่ใช่กินแกลบเนี่ยเขาก็ไปอ๋อจะเรื่องเรื่องนี้เหรอเขาเลยไปตั้งกรรมการไง กรรมการก็ไปศึกษามา แล้วก็จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนหนึ่งของการศึกษาสรุปชัดเจน
อืม
ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอ่านอีกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกที่ห้ามเกินแปดปี ตามมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่ ของรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์อ่ะผมย่อๆแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็ย่อมหมายถึงระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งของนายกที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง ตามรัฐธรรมนูญพศสองห้าหกศูนย์เท่านั้น
อืม
เท่านั้นนะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ค่ะ
นี่แหละครับแต่ไม่รวมถึงการดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญ ฉบับชั่วคราว สองห้าห้าเจ็ด ในช่วงเวลาที่ ก่อนที่รัฐธรรมนูญ ปีหกสิบจะใช้บังคับคือห้าเจ็ดไม่เกี่ยวเขียนชัดเลย
ค่ะ อืม
ทั้งนี้หากรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าหกศูนย์ ประสงค์จะนับรวมระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายก ก่อนที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีหกสิบใช้บังคับ ย่อมต้องมีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจน
อืม
แปลไทยเป็นไทยก็คือว่าถ้าเขาให้นับแปดปีจากปีห้าเจ็ดนี่เขาต้องเขียนไว้แล้ว
ใช่ แต่ถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็คือไม่มี
แต่ปมสำคัญคือนี่แหละครับ ย่อมหมายถึงระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งของนายกที่เข้าดำรงตำแหน่ง ที่เข้าดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศหกสิบเท่านั้น ถ้าตีความตามนี้เนี่ยคือมันก็โน้มเอียงไปทาง ตามความเข้าใจตามนี้นะ
ค่ะ
ปีหกสอง
อืม
แต่บางคนบอกเฮ้ยเขาใช้คำปีหกสิบดังนั้นต้องใช้วันที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้สิ
ก็วันที่ประกาศ
บังคับใช้หกเมษายนหกสิบสิ
อืม
แต่ผมนี่ถ้าอ่านตามวรรคนี้นะ ที่เข้าดำรงที่เข้าดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าหกศูนย์เท่านั้น เข้าดำรงตำแหน่ง อันนี้แหละครับ ก็ว่ามันน่าจะหกสอง ผมคุยกับบางท่านหนึ่งหนึ่งในเจ็ดท่านเนี่ยนะสองสองคนด้วยซ้ำไปในสองคนในในเจ็ดคนนะนะ
ค่ะ
เขาบอกหกสองคุณสำราญ
อืม
นะ แต่เอ่ยชื่อท่านไม่ได้นะ แต่บางคนก็ยังก้ำกึ่งว่าโอ้จะเป็นหกศูนย์ก็ได้หกสองก็ได้ เอาดูรายชื่อกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษมีใครบ้าง
ค่ะ
วันก่อนนู้นี
ม เจ็ดอ่า
เราให้ดูทีนึงแล้ว
ค่ะ มีเจ็ดท่านนะคะ
อ่าก็ล้วนแต่อรหันต์ทั้งเจ็ดอรหันต์เลยแหละ
อืม
และเจ็ดท่านนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ นะคุณไทยที่มีรูปเจ็ดคนอ่ะ
ค่ะเจ็ดท่านนะคะ ก็เจ็ดท่านนี้นะคะ หลายคนก็พอคุ้นชื่อกันบ้างนะคะ
อ่านเลยคุณปุณาเอาอ่าน
ค่ะ ก็จะมีท่านที่หนึ่งนะคะ นายทิติพันธ์เชื้อบุญชัย
อันนี้แหละครับเนี่ยตามรูปนี้นะครับ
แล้วก็มีนาย นรชิตสิงหเสนี
คุณประกรณ์นิลประพันธ์นี่เลขากฤษฎีกาปัจจุบันนะคุณประพันธ์ในโกวิท
อืม
อาจารย์มีชัยรุชุพันธ์คุณอัชพรจารุจินดาเนี่ยเลขาธิการกฤษฎีกาอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตนี่กำลังสมัครตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แล้วทั้งหมดทั้งเจ็ดท่านนี่ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
นี่แหละครับก็รอคอยการตัดสินนะครับพรุ่งนี้ถ้าเดาก็คือศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินหรอก ก็คงจะมีการแถลงว่า
ค่ะ
ได้ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างแล้วโน่นนี่นั่นนะ
อืม
ถ้าไม่ติดใจอะไรสิ้นข้อสงสัยเรื่องเอกสารแล้วนี่ก็ขอเวลาพิจารณาไป สองอาทิตย์ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็ลือกันว่าน่าจะตัดสินกันแถวโน่นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแถวโน้น
ค่ะ
แล้วก็นับไปนะครับนี่ก็คือเรื่องอนาคตของลุงตู่ลุ้นกันระทึก จบกันยาก่อนกันยาน่าจะรู้เรื่อง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งสั้นๆสามสองนาทีพอ
โอ้เรื่องนี้ก็เป็นกระแสกันอยู่เหมือนกันนะคะ
อุตส่าห์ขึ้นชื่อเอาไว้แล้ว
เพราะว่ามันก็มีกระแสออกมาหลายคนอาจจะยังอาจจะพอได้ยินไปบ้างแล้วนะคะ กรณีที่มีบอกว่าทางด้านของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยจะกลับมาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ อืม เรื่องนี้เป็นไงคะคุณสำราญ
ก็ไม่เป็นไรก็ลุงป้อมไปตากเมื่อวานนะ ไปที่จังหวัดตากก็มีสสพลังประชารัฐที่ตากเขาก็มีนะ
ค่ะ
แต่บางคนก็ย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยของผู้กองธรรมนัสแล้วที่ตากนะ
อืม ค่ะ
แต่ก็มีสสจากต่างจังหวัดนะฮะมาจากโคราชก็มี ที่สำคัญคนใกล้ตัวของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
คือคุณไผ่ลิก
สสกำแพงเพชร
ไผ่วันพ้อย
ค่ะ
ไปโผล่ด้วยนะครับไปต้อนรับลุงป้อมด้วย
อืม
ลุงป้อมเมื่อวานเนี่ยจากลุงกลายเป็นปู่ไปแล้ว
อืม
เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะเด็กเรียกลุงปู่ไงปู่ป้อมปู่ป้อมเมื่อวานเนี่ยยิ้มแฉ่ง happy นะ
อ๋อ
นั่งรถไปก็โทรศัพท์นู่นให้กำลังใจคุณยายที่กระบี่ที่รมโนราอวยพร คุณยายที่กระบี่โดนฟัน ลุงป้อมโทรไปให้กำลังใจนั่งในรถหน้าตาเบิกบานยิ้มแฉ่ง นักข่าวไปถาม ว่าแล้วเลือกตั้งภาคเหนือเลือกตั้งจะยังไงอ่ะภาคเหนือก็ พรรคเศรษฐกิจไทยเขาจะลงสสเยอะนะ
อืม
ท่านลุงป้อมก็บอกว่าไม่เป็นไรพลเอกประวิตรบอกไม่เป็นไร ก็เขตไหนที่พรรคเศรษฐกิจไทยลงเราก็ไม่ลง
อืม
เราก็ไม่ส่ง
อ้าวเป็นอย่างนั้นไป
<laughs> อ่านี่แหละครับมันกลายเป็นเรื่องไง นักข่าวก็มาตีความกันแสดงว่าอย่างนี้นี่ผู้กอง ธรรมนัสพรหมเผ่าจะกลับมาใช่ไหม
อืม
ผู้กองก็บอกว่า เอาไว้ให้มันเกิดซะก่อนแล้วผมจะมาตอบคำถามพวกคุณ
อืม
วันนี้ก็มีการนี่แหละให้คอมเมนต์กันสะเทือนเลื่อนลั่นหลาย้ฝ่ายนะฮะเพราะวันนี้ประชุมครม.นะครับ
โอ เยอะเลยทาง ใช่ทางด้านของคุณชัยวุฒิก่อนก็แล้วกันค่ะคุณชัยวุฒิก็ออกมาดักคอนะคะบอกว่าเป็นถึงหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วจะกลับมารวมกับพรรคพลังประชารัฐทำไมจะไปยุบพรรคของตัวเองทำไมอะไรเชิงประมาณนั้นน่ะนะคะ อ่ะก็บอกว่านะคะในเรื่องของกระแสข่าวนี้เนี่ยก็บอกว่าสื่อเนี่ยไปฟังมาจากไหนตนเนี่ยยังไม่ทราบเลยใครเขาจะยุบพรรคมารวมอยู่ทำพรรคขณะนี้แล้วเป็นหัวหน้าพรรคเขาก็มีบทบาททางการเมืองของเขานะคะอืม
คนที่ ให้สัมภาษณ์อีกคนหนึ่งคือคุณสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยตอนที่ลุงตู่โดนถล่ม
อืม
อภิปรายไม่ไว้วางใจจะล้มลุงตู่กันเมื่อเดือนกันยายน
ใช่
ปีสองห้าหกสี่คุณโบนา
ค่ะ
กันยาธมินจำได้ไหม
อืมใช่จำได้ค่ะ
แล้วก็ ที่ก็เป็นที่ชัดเจนว่าอีกฝั่งคือ ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะ
ค่ะ
แล้วจากวันนั้นทำให้ ระหว่างผู้กองกับคุณสันติเนี่ยนะ
อืม
เกิดความ ระหองระแหงกัน
ใช
ที่ผู้กองบอกว่าผมเป็นคนจำนานนะ
่ อืม
เนี่ยจำคุณสันติเนี่ยนะ
แล้วก็มีการพาดพิงกันให้สัมภาษณ์แถลงพาดพิงถึงรัฐมนตรีช่วยนู่นนี่นั่นซึ่งหลายคนก็มองว่าก็คงจะเป็นทางด้านของคุณสันติเนี่ยแหละนะคะ
วันนี้นี่ผู้ไม่ใช่ผู้กองคุณสันติก็ตอบเรื่องนี้นะก็แล้วแต่ก็
อืม ค่ะ
คือคือไม่ได้รังเกียจอะไรถ้าจะกลับมานะเออ ถามว่าหากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยจะกลับเข้ามาด้วยยินดีไหม คือสสจะมาไม่เป็นไรนะนักข่าวก็ถามให้ตรงเป้าเลยว่าถ้าผู้กองมาด้วย ในฐานะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย กลับมาด้วยยินดีไหม คุณสันติบอกว่าต้องดูมติของกรรมการบริหารพรรค แต่ในความเป็นจริงความเป็นพรรคการเมือง ไม่ควรไปรังเกียจใครแต่ทั้งหมดนี่มีแต่นะขึ้นอยู่กับระเบียบและมติของกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องพิจารณา ด้วยความรอบคอบด้วยความรอบคอบด้วยประการทั้งปวง นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม อ่าคุณสมศักดิ์นะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์
ถือว่าเป็นเก๋าการเมืองที่สุดอืม
อืมก็พูดถึงประเด็นที่เนี่ยค่ะร้อยเอกธรรมนัสนี่เหมือนกันนะคะก็มีผู้สื่อข่าวไปถามว่า ร้อยเอกธรรมนัสและก็สสเนี่ยจะกลับมาพรรคพลังประชารัฐจะทำให้พรรคเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นหรือไม่อะไรนะคะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่ควรที่จะตอบอะไรในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็อาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของพรรคนะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจึงขอให้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงก่อนแล้วกันก็ค่อยมาวิเคราะห์กันทีหลังนะคะก็มองว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าทางคุณสมศักดิ์เองก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเรื่องนี้แต่คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าถ้าเกิดว่าร้อยเอกธรรมนัสกลับมาจริงๆล่ะจะมีผลกระทบกับกลุ่มสามมิตรหรือไม่นะคะทางคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่สามารถตอบแทนคนอื่นได้แล้วก็เราเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้กันนะคะคราวนี้ค่ะก็มีคน
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกจากกรณีเนี่ยมันเขาถามเชิงว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าว่าอีกหน่อยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะมีเอาสสออกจากพรรคไป
อืม
แล้วก็รับกลับเข้ามาภายหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหมกับเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งคุณสมศักดิ์เองก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะคือแบบออกแล้วแล้วก็กลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้ก็ถามถึงกระแสที่ก็มีการต่อต้านของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอยู่เหมือนกันก็คือในพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะมีกระแสที่ไม่อยากให้กลับมานะคะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นมีการพูดอะไรกันนะแล้วก็แต่ว่าวันหน้าเนี่ยตนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันจะมีกรณีนี้ ขึ้นมาไหมแล้วก็จะมีการพูดคุยกันอย่างไรนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกกรณีที่พลเอกประวิตรอย่างที่พูดไปเพื่อช่วงตอนต้นนะคะบอกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมีการส่งสสในบางพื้นที่นะคะแล้วก็อย่างที่คุณสำราญบอกนะคะว่าพื้นที่ไหนที่เศรษฐกิจไทยเขามีการลงเนี่ยก็อาจจะไม่ส่งอะไรกรณีแบบนั้นซึ่งคุณสมศักดิ์เองก็บอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ไม่แน่ใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของพรรคตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูให้มันเข้ากับในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยก็คือถ้าจะไม่ส่งอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็คงจะดูข้อกฎหมายประกอบกันไป
คือโดยรวมแล้วท่านผู้ชมนะถ้าจะให้สรุปกันจริงๆตอนนี้นี่ พรรคเศรษฐกิจไทยของผู้กองก็ลำบาก ดูอนาคตแล้วก็ยิ่ง ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งยิ่งลำบาก
อืม
นี่นะฮะ ผู้กองเองกบดานอยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้ไปคิดอะไรอยู่ คงเตรียมการที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังอะไรยังไงประมาณนี้
อืมที่ลำบากนี่คือในจุดด้านไหนบ้างคะ
คือ ลำบากก็คือลำบากจะเดินหน้าเลือกตั้งไงคุณปูนา
อืม
เลือกตั้งไม่ใช่ง่ายๆนะเลือกตั้งแล้วได้หรือเปล่า
เพราะว่า อืมแล้วก็มีในส่วนของงบประมาณในการหาเสียงก็เยอะ
แล้วก็มีกระสุนไหมกระแสมีไหม
อืม
กระแสดีดีไหมพรรคนี้เศรษฐกิจไทยอ่ะกระสุนมีไหม
อืม
ผู้กองอะคงมีกระตังกระตุ้งกระตังอยู่ระดับหนึ่งแหละแต่มันจะพอไหมถ้าจะทำศึกใหญ่
อืม
สำคัญมีตัวดีๆไหม
นั่นน่ะสิไม้เด็ดอะไรมีไหม
มีตัวดีๆคือผู้สมัครดีๆที่
อืม
นี่นะเพราะ พูดกันตรงๆหลายคนเนี่ยเขาเตรียมถอยแล้วจะกลับมาพรรคพลังประชารัฐบ้างจะไปภูมิใจไทยบ้าง ไปนู่นไปนี่ผู้กองก็รู้ระดับธรรมนัสพรหมเผ่าต้องรู้ นะครับ แล้วจะเอากันอย่างไร สำคัญก็คือนั่นแหละครับหลายคน ผมก็ไม่อยากพูดนั่นนะก็คือ หลายคนเนี่ยไปหาลุงป้อมมาแล้วตอนนี้
อืม
คือไปหาลุงป้อมเนี่ยได้ทั้งงาน
ค่ะ
ได้ทั้งงานได้ทั้งกำลังใจ อะไรประมาณเนี้ย ไปกันเยอะ นี่จะยังไงทีนี้คันจะกลับมานะ ถ้ากลับมาแล้วมาเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคเนี่ยนะ คนเก่าๆระดับสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเขาจะยอมเหรอ
อืม
สันติพร้อมพัฒน์นี่ชัยวุฒนาคมานุสรณ์นี่ เขาก็ไม่ใช่ขี้ไก่
อืม
นะจะยืนตรงไหนผู้กองธรรมนัส สำคัญก่อนอื่นนะครับ ถ้ายิ่งลุงตู่ไปต่อนะ
ค่ะ
แล้วลุงตู่ยังอยู่พรรคพลังประชารัฐ
ยังเป็นแคนดิเดต
อยู่หมายถึงว่ายังมี การปฏิสัมพันธ์การผูกแน่นกันอยู่นะ
อืม
ผู้กองก็จบมาไม่ได้ มันเลยเกิดกระแสว่า ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าจะกลับพลังประชารัฐหรือจะไปเพื่อไทย ยากทั้งสองอัน
อืมค่ะ
แต่ว่าผู้แต่ว่าลุงป้อมปู่ป้อมเนี่ยยอมเนี่ยคือ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักอ่ะ ก็พูดเปิดทางเอาไว้ พูดเปิดทางเอาไว้อนาคตมันอีกยาวไกลพอประมาณคุณปูนา จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ก็ยังญาติดีคือคล้ายๆว่า ภาษาลุงป้อมแหละ ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
นะฮะ